อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะไปแบบเร็วๆนะจ๊ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ ลืมไป ลืม เดี๋ยวรอสักครู่ฮะ รอคนเข้ามาก่อน อ๋ออาจจะมาดึกนิดนึงนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเซอร์กันไปก่อน คนนอนแล้วล่ะป่านนี้แล้ว ดึกแล้ว แต่คนที่จะเล่นแถวดาวโจนเนี่ยน่าจะมีอยู่ <laughs> น่าจะมีอยู่ ขออนุญาตเขียน แป๊บหนึ่งก่อน เขียนแป๊บหนึ่ง AI กล้อง หวยรัฐบาลไทย หวยรัฐบาลไทย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนบ้านเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันนี้วันที่วัน27สิงหาคม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มายังครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับขออภัยด้วยที่มาดึกครับ อยากจะไลฟ์สดทิ้งไว้ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อน เพิ่งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวจะดึกเกินไปก็เลยต้องมานั่งไลฟ์สด รอก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเด้อ เฮ้ยมีเบิ้ลอีกแล้วงวดนี้7ทำไมมีเลข โอ้โห7 7 7 7เอาเปลี่ยนแปลงเป็นเลข8ดีกว่า เผื่อมันไม่มา เลข2ตัว7 8เอา85มีด้วยเหรอ ตัด85ออกนะครับเพราะว่าออกไปแล้วออกอีกได้ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวรอสักครู่ฮะ57เอา57แทน แล้วก็เลข7อยู่ท้ายดีกว่า และโอเคแล้ว น่าจะมาเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสูตรคิดสูตรคำนวณของผม เพราะเลข มีตัวเลข7เนี่ยเยอะมากเลย เพื่อนบ้าน ไม่รู้ใครดูเปล่าเดี๋ยว ดูกี่คนเนี่ย ไม่ถึง10 <laughs> อ่ะ ทักทายกันอีกรอบหนึ่งรอบที่3อาจจะมาดึกตอนนี้เวลา 22 นาฬิกากับอีก34นาทีโดยประมาณโอ้โหมาแบบดึกเลยบางคนเอ๊ะทำไมมึงมาดึกจัง คือพรุ่งนี้ จะมีเวลาทำคลิปเรื่องของตัวเลข รัฐบาลไทยบ้างเพราะว่าวันนี้วันที่26และอีกไม่กี่วันนะแต่วันนี้นะครับ ไม่ใช่รัฐบาลไทย เพื่อนบ้านนะหวยเพื่อนบ้านงวดวันที่วันพุธที่27สิงหาคม2568สูตรคิดสูตรคำนวณของผมงวดที่ผ่านมาวันจันทร์เนี่ยเข้าอยู่นะวันจันทร์นะวันจันทร์เข้า นะ เดี๋ยวให้ดูก่อนวันจันทร์ตัวไหนอ่ะผมได้เขียนไว้หรือเปล่าวันจันทร์ ของพี่ฤทธิ์นี่ก็เข้านะ588 85ของพี่ฤทธิ์เนี่ย85งวดที่แล้ววันจันทร์นี่เข้า นะแต่ว่าตอนนี้ พี่ฤทธิ์นี่เข้าโรงพยาบาลในส่วนของสูตรคิดสูตรคำนวณของผม ผมก็บอกว่ามีเบิ้ลอยู่น่าจะมาเบิ้ลใช่ไหมมาเบิ้ลแน่นอน เลยให้มา11แต่ผมก็แอบ ให้ไปอีกตัวหนึ่งก็คือเลข99นั่นเองนะฮะอันนี้นะในสูตรคิดสูตรคำนวณของผมนะจะเป็นแบบนี้ในงวดที่ผ่านมานะวันที่25ที่ผ่านมาเห็นไหมมี11นะครับมี99 2ตัวนี้ถ้าใครมีเบิ้ลงวดนี้ แต่ถ้างวดนี้นะงวดวันที่26มาขออภัยงวดที่วันพุธที่27พุธที่27สิงหาคม จะมีเบิ้ลอีกหรือเปล่าถ้าใคร คิดว่ามีเบิ้ล ถ้าใครคิดว่ามีเบิ้ลนะ77นะ ผมติดเลข7ไว้77ถ้าหาม78ไปประมาณนี้ เลข7นะเนี่ยในสูตรคิดสูตรคำนวณของผมประมาณนี้4ตัวเนี่ยจริงๆมันในสูตรของผมนะมันมีเลข4เลข7 4 3ตัวมีเลข7 3ตัวเลย7 7 7 3นะ7 7 7 3แต่ถ้า ผมไม่ได้เอา73มาใส่เอา83มาใส่นะเพราะมันอยู่ในกลุ่มของเลข4ตัวอยู่แล้วนะเพราะมันกลุ่มอยู่ในกลุ่มของเลข4ตัวอย่าง8 3 7 3หรือว่า73ไม่ได้เอามา83ก็ไม่ได้เอามาตัดทิ้งก่อนนะครับเอาเลข2ตัวก็คือ78 53 52 57เข้ามาแล้วก็77เลขเบิ้ลใครชอบเลขเบิ้ลไปเลขเบิ้ล มันจะมาอีกหรือเปล่าบ่รู้ เลขเบิ้ลแต่ระยะหลังเนี่ย รู้สึกว่าเพื่อนบ้านเนี่ย มันจะมาเลขเบิ้ลนะใช่ไหม มาเลขเบิ้ลบ่อยมากเลย งวดก่อนหน้านั้นก็มาเบิ้ลงวดก่อนหน้านั้นก็มาเบิ้ลมาเบิ้ลบ่อย นะงวดนี้จะมาเบิ้ลหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้ามาเบิ้ลลอง77ดูหรือไม่ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้า มันก็ผมก็ ไม่มีตัวไหนที่ชอบเลย ในสูตรของผม มีแค่เลข7นี่แหละ มีแค่เลข7ครับ มีแค่เลข7เองที่เบิ้ล คิดว่าเบิ้ล นอกนั้นก็จะมี2 2อย่างนี้ โอเคอยู่ในสูตรของผมมี2 2อยู่นะถ้ามีเบิ้ล ถ้าเบิ้ลนี่2 2โอเคน่าจะมาอยู่แต่ไม่แน่ใจนะ อันนี้เพราะว่าในสูตรเนี่ยตัดออกเอา2 2ตัดออกนะ โอเค ประมาณนี้แหละครับ เพราะ5ตัวเอามาแค่5คู่นะครับเลข2ตัวในส่วนของเลข5ตัวที่ไม่ได้เอามาเนี่ยอยู่ในกลุ่มของเลข4ตัวนะอยู่ใน4ตัวประมาณนี้อายกให้อีกครั้งหนึ่ง จะไลฟ์สดไม่นานนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เพิ่งไลฟ์สดมา9 นาที 9 <laughs> นาที นี่ ถ้าใครเลขเอ้ยเขียนไว้หน่อยบางคนมันมี บางคนก็น่าจะมีชอบแหละเลขเบิ้ลเนี่ยผมว่าคนตามเยอะนะเลขเบิ้ล ผมเพิ่มให้ตัวหนึ่งคือ22อันนี้ในสูตรมันมีอยู่นะ22 22แล้วก็มีตัวไหนอีกเดี๋ยวดูในสูตรก่อน22 37ไม่เอา38 7ไม่มีมีแค่22มีแค่22ครับ ในสูตรตัวอื่นไม่มีเบิ้ลมี77กับ22เท่านั้นเองนะ77กับ22ถ้าใคร ชอบเบิ้ลนะ ชอบเลขเบิ้ลใครหามนี่78 78ผมมีเลขตัวหนึ่งที่ตัดออกคือตัวชุดที่มันออกแล้วก็คือเลข85 85นี่ไม่ได้เอามานะผมตัดออกนะเพราะออกไปแล้ว58นั่นแหละออกไปแล้ว ผมในสูตรมันมี58แต่มันออก85ไปแล้วก็เลยตัดออกเลยไม่น่าจะมาแหละมันก็มีโอกาสมาแหละแต่ว่า มันจะมาอีกแล้ว <laughs> อ่ะ ในส่วนของใครที่ชอบใครที่ชื่นชอบเลขเบิ้ลนะ บวกให้ก็คือเลข22เข้าไปด้วยนะตัวเลข22เข้าไปด้วยประมาณนี้ ใครชอบเลขเบิ้ลนะ22ไปด้วย7722ตัวเลขเบิ้ล ตัวเลขเบิ้ล ประมาณนี้ถ้าใครชอบเลขชุด78 53 52 57ก็ไปได้นะ เลข4ตัวเนี่ย ในสูตรมันมี77 83จริงๆแล้วเลขสูตรมันจะเป็น77 73นะครับผมก็เลยตัดเลข7ออกตัวหนึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เลข7จะมาเบิ้ลทั้ง3ตัวผมตัดออกไปตัวหนึ่งเอาเลข8มาใส่มันเป็นคู่ของมันอยู่แล้วล่ะเอาเลข8มาใส่เป็น83หรือใครชอบ73ก็ได้นะเอาเลข73นะ2ตัวมาเพิ่มก็ได้อย่างเช่น73แล้วก็87มาละ83 83มีไหมไม่มีฮะเอาลองใส่ดูนะฮะที่ตัดออกนะครับเลข4ตัว ประมาณนี้10กว่านาทีแล้ว <laughs> 10กว่านาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวดู มีใครอยากจะ ถามอะไรหรือเปล่าครับคงจะเอาไว้แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากจริงๆรออีก ถ้าสูตรคิดสูตรคำนวณ ของผมมันงวดที่แล้วมันเข้างวดนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะเข้าอีกหรือเปล่า เอ๊ะปิงปองหายไปไหนเอ๊ะจับปิงปองให้ก่อน ผมจะจับ2ตัว เผื่อปิงปองได้ เผื่อปิงปองได้สาธุ ไม่ได้จับ มาตัวเดียวเลย4004เหรอ ผมลองเสี่ยงทายจับลูกปิงปอง2ตัว04 04นี่ชอบจังเลย เอาประมาณนี้ ประมาณนี้โอ้ยากนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้04 04เด้อ ลองเสี่ยงทายดูประมาณนั้น ไม่มีอะไรมาก โอเคเอาไว้ข้างล่างแมวมันนอน เจ้าดำ จริงๆแล้วต้องให้ เจ้านินมันจับให้นะไม่รู้ไปไหนอยู่ข้างหลังลืมไปว่าเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยมันจะ เข้ามาเล่นในคีย์บอร์ดเนี้ย ก็เลยให้มันไปอยู่ข้างด้านหลังบ้านเจอเล็บข่วนมันเนี่ยปวดอยู่จะ มันข่วนโดน ซอกเล็บพอดีเลยปวดมากฮะ ปวดอยู่โอเคครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้านะครับในคลิปหน้าก็แล้วกันเอ้าไม่ได้ละ ลาตรีสวัสดิ์เลย <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ